โอ้ เจ้าตัวนี้คืออะไรเอ่ย อย่าบอกนะ ไดโนเสาร์ขโมยไข่ ออกมาเป็น เอ้ย มีขน 25 โอ้ย 25 โคตรแรง รวมร่างเจ้า raptor ขโมยไข่ จัดไป โอวิเรปเตอร์ร่าง2เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Crazy Dino Park สร้างสวนไดโนเสาร์สุดบ้าคลั่งกันในตอนที่ 3 กันแล้วนะครับผมแม่มาต่อกันอย่างว่องไวกันเลยทีเดียวสำหรับใน part ที่แล้วนี่เราก็ได้เปิดสังเวียนการต่อสู้ของเหล่าไดโนเสาร์ไปแล้วนะ แล้วก็ได้เห็นเจ้าไดโนเสาร์ตัวใหม่ๆ ทั้งสเตโกซอรัสแล้วก็เจ้าเทอราโนดอนบินได้สำหรับในวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปขุดในสถานที่ใหม่ แม่เตรียมเงินมาระดับหนึ่งกันแล้วนะดีสมบัติของพี่ตอนนี้ก็เพิ่มก้อนอิฐกับได้เปลือกกล้วยมาด้วย ถ้าเก็บจนครบแถวเราอาจจะได้เพชรหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่เดี๋ยวเรามาทำการฟักไข่กันเลยดีกว่า ไข่มีตั้งหลายฟอง ออกมาเลยเพื่อน ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ อุ๊ย หน้าตาคุ้นๆ <laughs> แอมโมไนท์นี่หว่า โอ้โห เจ้าตัวเดิม มีสิทธิ์แบบว่าฟักไข่ได้ทุกตัวเลยนะ รวมร่างเป็นร่าง2ไปก่อน โอเค แล้วก็ตอนนี้ใส่ไข่ใบตรงกลางไปแล้วกัน นี่ประมาณ 12 ชั่วโมงเหมือนเดิม แล้วก็การขุดสมบัติครั้งที่แล้วนี่ขุดทิ้งเอาไว้ ดูสิ เปิดกล่องได้อะไรเอ่ยจากการขุดครั้งนี้ เฮ้ย กระดูก ได้เงิน อุ้ย ได้เยอะนะเนี่ยขอบใจมาก แล้วก็สามารถไปขุดต่อได้เรื่อยๆครับผมอุ้ย แบบนี้ก็ดีสิ 2 ชั่วโมงขุดเรื่อยๆ เดี๋ยวตอนนี้พี่ขอทำการเรียกเจ้าเทอราโนดอนอีกตัวหนึ่ง ออกมาเลยเพื่อน เจ้านกตัวใหม่ เพิ่มคะแนนความนิยม เจ้าสเตโกซอรัสตัวที่2 ออกมาเลยเพื่อน นี่สเตโกซอรัส2ตัว รวมกัน เอ้ย จะหนีไปไหน อย่า ออกมาเป็นร่างเติบโตให้เห็นหน่อยสิ เฮ้ย อุ้ย โตแล้วเพื่อน อู้ เห็นมาตั้งแต่เป็นเด็ก <laughs> สำเร็จ quest ภารกิจ เราจะต้องมีไดโนเสาร์อีกประมาณ2สปีชีส์ถึงจะเลื่อนขั้นเลเวล เริ่มทำการขุดค้นสถานที่ใหม่ ใช้600เหรียญ โอ้โห โคตรเยอะ ลุย รู้สึกว่าครั้งนี้นี่ดินจะแบบว่าแปลกๆนิดนึงนะ มาดูสิ อุ้ย ก้อนหิน ค่อนข้างจะแหลม เจ้าตัวนี้นี่เหมือนจะเป็นตัวหัวหงอนๆ เอ๊ตัวอะไรกันเอ่ย ซี่โครงก็ค่อนข้างจะแปลกพิลึก มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอาละเราจะต้อง นี่เสร็จไปก่อนชิ้นหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆขุด ขอให้เจอหรือเปล่า เฮ้ยชึบยังไม่เจออีกนี่เจอแล้วเพื่อน น่าจะเป็นชิ้นนี้ครับผม แม่เราก็เพิ่งสังเกตเห็นได้กะโหลกตัวอะไรมาเอ่ย2ชิ้นนี้สุดยอดคราวนี้มีแค่กระดูกชิ้นยาวชิ้นเดียว นี่ได้แน่นอนนะผมเพราะว่าเห็นอยู่ชัดๆเรียบร้อยเจอกับวิชิ้นส่วนเล็กๆอันนี้ไม่เคยเห็น นี่ได้มาก่อน แล้วก็ ท่าทางจะยาก ปั๊บปั๊บปราบขุดให้ครบนี่3ส่วนนี้ละกัน ขอให้ครบ เฮ้ยชึบ โอ้โหสุดยอดขาดไปชิ้นหนึ่งแต่รู้สึกว่ายังขาดกะโหลกของเจ้าวินี่ไงโผล่มาแล้วเฮ้ยน่าจะเป็นเจ้าไตรเซราทอปเพราะว่ามีส่วนแบบว่าส่วนเขาแหลมๆนี่อันนี้ก็ตรงนี้แล้วก็อันเล็กๆเขาด้านหน้า นี่หัวกะโหลกศีรษะ แล้วก็ส่วนที่เป็นปากแบบนี้นี่ เราจะขุดได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันอุ๊ย เหมือนจะเจอขุดเลยเพื่อนนี่กะโหลกไตรเซราทอปน่าจะใช่ ยังไม่มีการบอกว่าให้เรากลับไปที่สวนแสดงว่าชิ้นส่วนยังไม่ครบงั้นก็ขุดจนกว่าจะครบเลยละกันนะเดี๋ยวขอเวลาพี่แป๊บหนึ่งโอ้โห เจอกระดูกชิ้นแปลกๆมาอีกหนึ่ง คราวนี้เป็นชิ้นแบบว่าส่วนอะไรสะโพกหรือเปล่าเอ่ยมา3ชิ้นนี้อุ๊ยที่ขุดเพิ่มก็เลยขุดได้หมดทั้งหน้าจอสุดยอดกลับฐานกันเถอะเฮ้ยผสมได้ตัวหนึ่งแล้วแล้วก็ขอดูหน่อยสิ สมบัติก็คือตะปูนี้แถว2ขาดอีกแค่ชิ้นเดียวโอ้เจ้าตัวนี้คืออะไรเอ่ยอย่าบอกนะไดโนเสาร์ขโมยไข่ น่าจะใช่กำลังจะฟื้นคืนชีพครับผมเอาละใส่สะโพกออกมาเป็น เอ้ยมีขนใช้เวลาอุ้ยชั่วโมงครึ่งไม่นานมากเดี๋ยวเราก็ รอไปก่อนดีไหม <laughs> ยังขาดอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปขุดเพิ่มก่อนอีกตัวหนึ่งคืออะไรเอ่ยพอเราเลเวล12เมื่อไหร่ปุ๊บเราก็จะปลดล็อกถ้ำนี้ถ้ำนี้มีอะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันถ้ำแห่งความลับมาแล้วจ้า อุ้ยขอขุดเพิ่มเติมแป๊บหนึ่งนะโอเคครบ3ชิ้นดูเหมือนว่าเจ้าไตรเซราทอปนี่ชิ้นส่วนจะพอดิบพอดีเลยนะเนี่ยซี่โครงชิ้นยาว กระดูกขา4ชิ้นประกอบเข้าไป แล้วก็ส่วนหางใช้กระดูกถึง4ชิ้น ออกมาเป็นเจ้าตัวนี้อะไรเอ่ยดูสิรอเวลา 2 ชั่วโมงกว่าครับผม <laughs> โคตรนานเลยนะเนี่ยสำหรับตอนนี้นี่เดี๋ยวเราก็ประกอบเจ้าแอมโมไนท์ ที่เราแบบว่าเหลือเอาไว้ก่อนดูซิ ได้มาตัวหนึ่งแล้วก็ตัวต่อไปดูเหมือนว่าสร้างได้2ตัวนะครับผมแล้วเราก็นำ2ตัวนี้รวมร่าง นี่เพิ่มความนิยม อุ้ยร่าง2สำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเราก็เร่ง speed เจ้าตัวนี้กันเลยเถอะจัดไป เจ้าตัวนี้ออกมาเป็น โอ้ยเจ้า raptor ขโมยไข่โอวิเรปเตอร์ น่าจะใช่ชื่อนี้นะส่วนอีกตัวหนึ่งไตรเซราทอปอันนี้นี่เปลืองเพชรเกินเพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่ให้ไว้ก่อนละกันมาดูค่าพลังกันหน่อยสิโจมตี29ป้องกัน20เลือด40เหมาะกับการต่อสู้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะเริ่มศึกการต่อสู้กันเลยดีกว่าสเมลรี่เอกนี่แล้วก็จะมีศึกอีกอุ้ยค่อนข้างจะเยอะดูจากค่าพลังตอนนี้ของเราก็เหนือกว่าเดี๋ยวเราก็จะลองใช้เจ้า raptor ขโมยไข่แล้วก็เจ้าทีเล็กเปลี่ยนกันนิดนึงดีไหมสเตโกซอรัสจัดไปเลยเพื่อนเราจะลองแบบว่า defense กันดีไหมเอ่ยมาลองป้องกันดูสิป้องกันโจมตี โจมตี7อุ้ยป้องกัน แม่เน้นจู่โจมดีกว่าถ้าแบบนี้25โอ้ย25โคตรแรง เอ้ยจัดไป โจมตี20โอ้โหตาย เฮ้ยแย่เลยเพื่อนแบบนี้ ศัตรูไม่ธรรมดา31วิโอ้ย16รีบจู่โจมก่อน speed เยอะกว่าจะได้โจมตีก่อนใช่ไหม ว้าวอุ้ยมันโจมตีพลาด เลือด88โคตรโหดเฮ้ยโจ ดูสิ30 19โจมตีไป30เฮ้ย แรงๆเพื่อนเฮ้ยชึบโอ้โห fail แย่แล้ว ไม่ ลอง defense สักทีหนึ่งโจ แล้วก็จู่โจม มา14ป้องกันตาย <laughs> ตัวแบบว่าไม่เก่งนี่ใช้ไม่ได้เลยนะสำหรับตอนนี้เจ้าทีเล็กสุดโหดของเรา แม่อยากจะเอาแบบว่าเปลี่ยนร่างจริงๆ12 12แล้วก็18โจมตีตั้ง42โหดเกินอย่าโจมตี10นี่10เฮ้ยชึบ11เฮ้ยไม่ตายอีก โอ้ยมันโจมตีพลาดนะผม มาคราวนี้เน้นป้องกัน เยอะๆโจมตีมาดิหูยโจมตี8น่าจะมีการเปลี่ยนตัวนะเนี่ยเฮ้ยชึบนี่แรงๆหุ้ย41ว้าวมันโจมตีพลาดเป็นจังหวะในการจู่โจมเฮ้ยชึบจะเอาให้เต็มแม็ก เฮ้ยยากจริงๆโอ้ยโจมตีพลาดอีกแล้ว แม่นับว่าเป็นโชคดีของเรา มาจัดไป นี่ขนาดร่างแรกนะเนี่ย เฮ้ย bro โอ้ยโคตรแรงเฮ้ย victory ได้มา600เจ้าทีเล็กเอาไปอยู่ด้านบนละกันแม่เลือดน้อยเกินแม่เจ้าเวโรซิเลปเตอร์มีเขา จู่โจมก่อนเพื่อนเลือด100โจมตีตั้ง30น่าจะประมาณ3ครั้งเจ้าสเตโกซอรัสถึงจะตายใช่ไหม จึ๊บ นี่แหละเฮ้ย bro 29โจมตีมา24คราวนี้วิ แม่นึกว่าจะ defense แล้วนะ เอาละคราวนี้ก็แรงๆครับผมเฮ้ยชึบ เต็ม max ไม่ไหว โอ้ย18แต่เรา30เฮ้ยเลือดเท่ากันแล้วเพื่อน ถ้าแบบนี้เราน่าจะชนะก่อน30อีกทีหนึ่งเราก็จะปิดฉากเจ้าตัวนี้ได้ครับผม เฮ้ยจุ๊บโอ้โห fail ครับผม14เฉยโอ้ย21อย่าเพิ่งตายเพื่อนนายจะต้องอึดๆเฮ้ยจุ๊บนี่ โจมตี เย่ victory เริ่มไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวเราจะต้องไปตามหาไดโนเสาร์ตัวอื่นเพิ่มเติมขุดเพิ่มแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำแบบว่าเจ้าไดโนเสาร์ขโมยไข่อยากจะเห็นร่างสองเพราะฉะนั้นห้ามพลาด ดีเดี๋ยวเราจะต้องเอากระโหลกให้ได้ครับผมเรียบร้อยอุ้ยได้ไข่ครับผม เฮ้ยแล้วก็ ได้กระดูกครบจริงๆมีไข่ที่น่าจะแรกว่านี้ด้วยนะเป็นไข่ที่มีลวดลายแต่พี่ยังไม่เคยได้ครับผมเดี๋ยวเราจะทำการแสดงโชว์แม่เจ้าไดโนเสาร์ให้ดูนี่จะบอกว่าเวลาเรากดรัวๆนี่ผู้คนจะมาชมเจ้าไดโนเสาร์ของเรา แต่รู้สึกว่าเจ้าทีเล็กถ้าเรากดมันเยอะๆมันจะมาคำรามใส่ผู้ชมด้วยนะเดี๋ยวให้ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดเรื่อยๆกดเรื่อยๆนี่มาแล้วโอ้โหคำรามครับผมผู้คนถึงกับกระเจิงฟื้นคืนชีพเจ้าเลปเตอร์ขโมยไข่ ตัวที่2รวมร่างเจ้าเลปเตอร์ขโมยไข่จัดไปโอวิเรปเตอร์ร่าง2โอ้โห เติบโตแล้วเพื่อน รูปร่างนี่เท่จริงๆ อุ้ยกลายร่างปุ๊บ เล็บจะยาวขึ้น หางก็จะเหมือนแบบอุ้ยตัวปีศาจ นี่ร่างที่1ใช่ไหม แล้วก็ร่างที่2 โอเคนะครับ ผมก็สำหรับในครั้งนี้ เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันก่อน ไว้พี่ก็จะมาทำการค่อยๆ เก็บรวบรวมฟอสซิลไดโนเสาร์ตัวต่างๆ เพื่อพัฒนาร่างให้กลายเป็นแม่สัตว์ประหลาดมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม ยังไงก็อย่าลืมรอคอยรับชมกันนะ พอเป็นร่างสามเมื่อไหร่ปุ๊บความประหลาดเริ่มจะมาให้เห็น ในคราวหน้าก็จะมาปลดล็อกเจ้าไตรเซราทอปกันด้วย ใครที่อยากจะดูตอนหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋รีบมาต่อตอนหน้ากันด้วย คราวหน้านี่น่าจะมีอะไรสนุกๆให้ได้เห็นกันอีก สำหรับในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ